ก็อาจจะมีเรื่องของการ ให้ใต้โต๊ะบ้างเอ้ยพูดตรงไปป่ะวะเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเสียเปรียบละกันในเรื่องของการทำสัญญาการเซ็นสัญญาแล้วก็ระวังเรื่องเอกสารผิดพลาดส่วนคนที่โสดก็ยังคงโสดอยู่นะอาจารย์ยังไม่เห็นเพราะว่าเดือนนี้มันมันไม่เจอคนดีอ่ะจะเจอแต่คนที่แบบมันยังไม่ใช่หรือคนที่เข้ามาหาเราเพราะผลประโยชน์คนนี้แหละถูกใจฉันจะเจอเจ้าชายอาหรับอะไรเงี้ย สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านมนต์มายา Channel นะคะอาจารย์ชื่ออาจารย์เมษานะคะกลับมาพบกันอีกแล้วกับการอ่านดวงชะตาประจำเดือนเดือนนี้เป็นเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คนเกิดวันจันทร์ดูซิจะได้ไพ่สำรับไหน วันจันทร์ได้ไพ่สำรับที่สอง เหมือนเดิมนะการอ่านแบบนี้เป็นการอ่านไพ่รวมๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงบุคคลหนึ่งบุคคลใดนะ ดูเพื่อความบันเทิงหรือว่าดูแล้วก็ใช้วิจารณญาณนะถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยอาจารย์คนนี้พูดไม่เข้าหูเลยก็ไปดูช่องอื่น อาจารย์มีเยอะมากมายพูดจริงๆไม่ได้ประชดนะเพราะบางคนรู้สึกแบบอุ้ยพูดแบบทำไมอาจารย์แบบพูดทายอะไรไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยเออก็ไปหาดูเอาที่เรารู้สึกว่าอุ้ยคนนี้แหละถูกใจฉันจะเจอเจ้าชายอาหรับ เออบ้านนี้ก็ไม่ค่อยมีนะ ไม่ได้ไล่ใครนะอาจารย์ก็ชอบให้คนมาดูเยอะๆ
A few moments later.
คนวันจันทร์ แบบบางคนแบบอุ้ยน้ำเสียงอาจารย์ไม่ค่อยดีเลย <laughs> คนเกิดวันจันทร์เดือนตุลาคมเนี่ยเขาบอกว่า ให้ขยันหน่อยเออมันจะหมดปีแล้วนะเขาบอกว่าให้ลุกขึ้นมาทำในสิ่งที่ควรทำได้แล้วหรือว่าลุกลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองได้แล้วอะไรที่ตั้งเป้าไว้ตั้งแต่ปีใหม่ตั้งไว้บ้างหรือเปล่าจนถึงวันนี้สุดท้ายยังไม่ได้ทำอะไรเลยอย่างเงี้ยเขาบอกว่าให้ลองลุกขึ้นมาขยับขยายตัวเองได้แล้วลุกขึ้นมาเคลื่อนที่เคลื่อนไหวได้แล้วอย่าจมอยู่กับความทุกข์อะไรที่เสียแล้วก็ให้เสียไปเรายังมีชีวิตอยู่ต่อขอให้มีกำลังใจแล้วก็เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆที่ผ่านมามันอาจจะล้มเหลวหรือมันอาจจะไม่สมหวังแต่เขาบอกว่าหลังจากวันนี้ไปอะถ้ายังมีแรงอยู่อะขอให้ลุกขึ้นมาสู้แล้วกันอยากจะทำธุรกิจเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆถึงแม้มันจะล้มเหลวอะไรมาหลายๆอย่างเขาบอกว่าในเดือนตุลาเนี่ยมันเป็นเดือนของการต้องบริหารจัดการให้ดีมันเป็นเดือนของการที่ห้ามอยู่กับที่ห้ามอยู่เฉยๆห้ามขี้เกียจห้ามนอนเศร้าร้องห่มร้องไห้ห้ามคิดแต่ความทุกข์ที่ผ่านมาอะไรแบบนี้เขาบอกว่าให้วางทุกอย่างเอาไว้เลยแล้วก็ให้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆเขาบอกว่าดวงในเดือนตุลาเนี่ยใครที่ทำงานงานราชการหรือใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับงานราชการเนี่ยมันจะไปได้ด้วยดีเพียงแต่มันมีอุปสรรคต้องเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ให้ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือแต่ผู้ใหญ่ที่เราจะไปขอความช่วยเหลือจากเขาก็ไม่ค่อย เขาเรียกว่าอะไรอะก็มันเข้าด้วยความแบบไม่ซื่อนักอะหมายความว่าอะไรสมมติก็อาจจะมีเรื่องของการ ให้ใต้โต๊ะบ้างเฮ้ยพูดตรงไปป่ะวะเนี่ย <laughs> เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นน้ำใจกันละกันเออไม่ใช่ใต้โต๊ะโอ้ใช้คำพูดผิดบอกว่าให้เป็นน้ำใจให้กันบ้างช่วยเหลือเกื้อกูลกันเช่นหมายความว่าสมมติเขาให้งานเรามาห้าล้านเขาอาจจะให้เราแถมงานให้อะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ได้เหมือนเป็นการแบบเอาเงินไปให้เขานะเขาอาจจะให้เราแถมงานให้หรือว่าความรับผิดชอบที่ตกลงกันไว้เท่านี้เขาอาจจะให้เราเพิ่มเป็นเท่านั้นอะไรแบบนี้เออมันก็คือมันไม่ซื่อตรงต่อกันหรือว่ามันจะมีนัยยะแอบแฝงละกันเพราะฉะนั้นต้องดูเรื่องสัญญงสัญญาอะไรให้ดีเพราะมีเนี่ยดวงคนเกิดวันจันทร์เนี่ยถ้าทำธุรกิจทำงานเกี่ยวกับราชการหรือทำอะไรก็ตามเกี่ยวกับการก่อสร้างการปลูกสร้างต่างๆเนี่ยเช่นคนสร้างบ้านขายหรือว่าคนที่ลำทำรับเหมาหรืออะไรก็ตามแต่หรือการที่ต้องไปติดต่อใครผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยเขาบอกว่ามันต้องมีอะไรแลกเปลี่ยนละกันเหมือนที่บอกการแลกเปลี่ยนอาจจะไม่ใช่เงินก็ได้แต่อาจจะเป็นผลประโยชน์อย่างอื่นเออไปคุยกันเอาเองอันเนี้ยอาจารย์อ่านตามไพ่นะอย่าให้ใครมาจับนะเออ แล้วก็แล้วก็ให้ระวังเรื่องของการเซ็นสัญญาต่างๆเขาบอกว่าเราเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเสียเปรียบละกันในเรื่องของการทำสัญญาการเซ็นสัญญาแล้วก็ระวังเรื่องเอกสารผิดพลาดให้ดีจะยื่นเอกสารยื่นกู้ยื่นแบงค์ยื่นทำอะไรที่ดงที่ดินประมูลงานอะไรต่างๆเนี่ยเขาบอกว่าให้เช็คเอกสารให้ดีหรือใครที่มีเรื่องของการสอบการอะไรเนี่ยเขาบอกว่าให้ตรวจสอบดูให้ดีเลยเพราะมันมีโอกาสที่เอกสารจะผิดพลาดระวังการถูกหลอกการซื้อของออนไลน์เนี่ยการโกงเงินการเพราะว่าเดือนนี้บอกจะเจอคนแบบเขาเรียกว่าอะไรไม่ซื่อเข้ามาหาเออเพราะฉะนั้นน่ะเราต้องชิงโกงเขาก่อนไม่อยากเข้ามาโกงเราเออเพราะฉะนั้นน่ะเราต้องคิดก่อนแล้วว่าเฮ้ยถ้าเราซื้อของจะถูกโกงทำไงอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็คืออ่ะถ้าเก็บปลายทางอย่างเงี้ยก็ต้องดูให้ดีสมมติถ้าของเราเป็นของเสียง่ายอะไรเงี้ยเก็บปลายทางแล้วถ้าเขาไม่รับไว้จะเป็นยังไงอะไรเงี้ยบางอันก็คืออาจจะต้องให้เขาโอนเงินมาก่อนเลยก็ดูให้เหมาะสมกับสถานการณ์แล้วกันเนาะเอาปรับใช้เอาเอ่อเรื่องของบุตรหลานบริวารในบ้านเดือนนี้ระวังคนเจ็บคนป่วยไม่สบายโรคเดิมๆโรคเก่าๆเป็นไข้หรือเนี่ยโควิดก็ยังไม่หายไปอย่างเงี้ยอาจจะถ้าไม่เป็นโควิดก็จะเป็นโรคอะไรเกี่ยวกับบุตรหลานบริวารอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กลายเป็นว่าอ่ะตัวเราเองก็อาจจะไม่มีเวลาที่จะทำอะไรเพราะมัวแต่ดูแลคนอื่นไงเพราะฉะนั้นก็เหนื่อยหน่อยเดือนนี้แต่เขาบอกว่าเหนื่อยแล้วเห็นผลเออเหนื่อยแล้วได้เงินเหนื่อยแล้วก็มีอะไรดีๆเข้ามาช่วงต้นเดือนเนี่ยอาจจะต้องวิ่งลอกหน่อยหมายถึงไปนู่นไปนี่ไปนั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอมันมีคนช่วยเหลือแล้วอ่ะมันก็จะเบาลงแล้วกันแต่ว่ายังไงดีอ่ะเดือนตุลาของคนวันจันทร์มันเป็นเดือนที่อยู่เฉยไม่ได้อ่ะมันเหมือนกับว่ามีเรื่องราวตลอดเวลาเออวิ่งไปหนึ่ง สอง สาม สี่ตลอดเลยอ่ะแล้วก็ไว้ใจใครก็ไม่ได้สมมุติว่าจะให้ใครทำงานให้มันก็กลายเป็นว่าเขาทำไม่เรียบร้อยทำไม่ราบรื่นสุดท้ายก็ไม่พ้นเราที่จะต้องลงไปดูแลอยู่ดีไม่ว่าจะเป็นบริวารเป็นคู่ค้าเป็นอะไรก็ตามแต่มันเหมือนกับว่าตัวเราเองไว้ใจไม่ได้อะเออต้องดูแลคนในครอบครัวเป็นอย่างมากเลยในเดือนนี้ถึงบอกว่าวันจันทร์ให้บริหารจัดการให้ดีแบ่งเวลาให้ดีเหลือเวลาให้ตัวเองนอนพักผ่อนบ้างนะ <laughs> เอ เพราะมันดูแบบวุ่นวายไปหมดเลย แล้วก็อีกเรื่องที่อยากจะเตือนคือระวังอุบัติเหตุ ขับรถอะไรเงี้ยอยู่ดีๆถูกรถชนท้าย หรืออยู่ดีๆแบบหกล้มหกลุกอะไรอย่างเงี้ยในเดือนนี้จะเดินเหินอะไรก็ให้ระวังนะเออแล้วก็ให้ระวังอีกเรื่องนึงก็คือระวังคำพูดคำจา อาจจะมีคนมาพูดจาทำให้เรารู้สึกแบบทำไมเขาพูดจาแบบนี้ พูดจาไม่ดีกับเราอะไรเงี้ยใช้ความอดทนให้มาก ถ้าคนคนนั้นเป็นคนที่เราต้องแคร์ เช่นเจ้านาย พ่อแม่ สามี หรือคนที่เราต้องง้อเขาอะเพราะฉะนั้นก็คืออดทนหน่อย แต่ว่าพออดทนตรงนี้แล้วหาไประบายออกอย่าไปจดจำมันไว้ เออทำยังไงให้มันรู้สึกดีขึ้น เราอย่าเก็บความคิด ที่แบบเป็นความคิดลบๆ หรือสิ่งที่คนอื่นเขาพูดว่าเราอะเราไม่จำเป็นต้องเอามาคิดทุกเรื่องนะ เออบางเรื่องถ้ารู้สึกว่าเอามาเราผิดจริงๆ เอามาฟังแล้วปรับใช้ เอออันเนี้ยไม่เป็นไรไม่ถือกัน แต่ถ้าแบบเหมือนเขาก็ด่าไปเรื่อยเปื่อยอะไรเงี้ย หรือว่าเราต้องอดทนกับคำพูดแบบเป็น คือคนในครอบครัวที่พูดจาไม่ดีอ่ะมันไม่รู้จะเลี่ยงยังไงนึกออกปะนอกจากเราอ่ะเก็บเอาตรงนั้นมาแล้วก็มาคิดถ้าเอออันนั้นเราผิดจริงก็แก้ไข แต่ถ้าไหนเราไม่ผิดจริงก็รับฟังแล้วก็ปล่อยผ่าน คิดทุกเรื่องตายพอดี เออลืมลืมมันไปบ้างก็ได้ ถ้าเรา manage ตัวเองได้ manage ความคิดตัวเองได้อะไม่เก็บเอาความคำพูดนินทาของคนที่ทำงานนู่นนี่มาคิดนะ มันจะไม่มีอะไรเออใครก็ทำอะไรเราไม่ได้ เพราะว่าเราไม่ได้คิดเออแต่ว่าก็ต้องฟังด้วยนะว่าเฮ้ยผิดจริงหรือเปล่า ไม่ใช่ว่าเออดูดวงมาอาจารย์อย่าไปคิดอะไรทีนี้ไม่คิดอะไรเลยอย่างเงี้ยก็ไม่ได้เหมือนกันนะเออแล้วใครที่คิดจะโยกย้ายเปลี่ยนแปลง เช่นใครที่คิดจะย้ายงานอะไรเงี้ยเดือนตุลาของคนวันจันทร์นะอาจารย์คิดว่าไม่ใช่จังหวะที่เหมาะรอให้พ้นเดือนตุลาไปก่อนนะอาจจะดีกว่า เพราะมันจะเป็นอุปสรรคไปหมดเลย เช่นสมัครงานโดนเรียกสัมภาษณ์รอบแรกอ่ะรอบสองก็ไม่ได้อย่างเงี้ยหรือว่าไปสอบอะไรก็ตามแต่อ่ะรอบแรกได้รอบสองไม่ผ่านอย่างเงี้ยเออมันเหมือนกับยังมีอุปสรรครอบๆด้านอยู่เออเดือนนี้ต้องแบบ เขาเรียกว่าอะไรบริหารจัดการความคิดให้ดี บริหารจัดการการทำงานของเราให้ดี เพราะเพราะไม่งั้นไปปลายเดือนตุลามันเหมือนกับอะไรก็ไม่ทันไปหมดเลย ทุกอย่างดูแบบเร่งรีบติดขัดไปหมดเลยเออแต่สิ่งที่น่ากังวลเหมือนที่บอกเรื่องของสุขภาพ เรื่องของ สุขภาพคนในครอบครัว ตัวเองเนี่ยที่น่ากลัวก็คือโรคผิวหนัง ระวังการเป็นโรคผิวหนัง ระวังการเป็นเขาเรียกว่าอยู่ดีๆก็เป็นผื่นเป็นภูมิแพ้ขึ้น หรืออยู่ดีๆก็ไปเปลี่ยนสบู่เปลี่ยนแชมพูแล้วก็เกิดอาการคันหรืออะไรแบบนี้แล้วก็ระวังร้อนในในปากเดือนนี้เออกินน้ำให้มันเยอะๆหน่อยเพราะว่าบอกว่าระวังไม่สบายร้อนในแล้วก็อีกเรื่องที่ที่บอกแล้วตั้งแต่ต้นคลิปก็คือว่าระวังถูกหลอกซื้อของออนไลน์หรือขายของให้ใครก็ระวังถูกโกงสลิปที่ส่งมาดูดีๆเงินเข้าหรือเปล่าไม่ใช่แบบส่งสลิปมาปุ๊บเออเงินเข้าแบบเออสลิปถูกแล้วเดี๋ยวนี้ปลอมได้หมดนะสลิปก็ปลอมได้เพราะฉะนั้นก็คือต้องดูให้ดีเนี่ยเรื่องของคนทำธุรกิจนะธุรกิจขายของเป็นเจ้าของกิจการเดือนนี้ก็อาจจะขายยากหน่อยหรือว่าเก็บเงินยากหน่อยเออหรือเหมือนที่บอกว่าระวังถูกถูกโกงแต่ว่า มันจะผ่านพ้นไปได้ละกันเออใครที่จะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆก็อาจจะมีปัญหามีอุปสรรคไปบ้างพ้นตุลาน่าจะดีขึ้นคนเกิดวันจันทร์นะเรื่องของการเงินเงินไม่เห็นเลยเออไม่มีไพ่เหรียญสักเหรียญเลยเนี่ยทั้งเหรียญดีอ๋อมีไพ่มีไพ่เหรียญครอบครัวอ่ามีอีกเรื่องนึงคือถ้าเหรียญครอบครัวเนี่ยหมายความว่าบางคนอาจจะได้มรดกก็ได้ได้สมบัติอยู่ดีๆอ่ะที่บ้านแบบพ่อแม่แบ่งสมบัติพอดีอะไรอย่างนี้เนาะหรือว่า ผ่อนบ้านหมดพอดีได้โอนมาในเดือนนี้เพราะว่าสมบัติที่เห็นจะเป็นพวกที่ดินที่ทางเงินก้อนใหญ่จากจากมรดกพ่อแม่แบ่งให้แฟนแบ่งให้อะไรแบบนี้เนาะส่วนเรื่องเงินของของเงินของการค้าขายเงินของอะไรเงี้ยก็ยากหน่อยเป็นเงินหมุนหน่อยแต่ก็รอดเอาตัวรอดได้เออใครที่คิดจะสมัครงานหรือทำอะไรใหม่ๆก็บอกเหมือนที่บอกก็รอให้พ้นเดือนตุลาไปก่อน สุขภาพก็บอกแล้วเนาะอ่ะมาดูเรื่องความรักบ้างความรักเนี่ยเขาบอกว่าใครที่เลิกกับแฟนเก่ามาอย่าคิดกลับไปดีเลยมันเหมือนกับแบบว่าถ้ากลับไปแล้วมันก็จะเจอเรื่องเดิมๆผิดหวังเดิมๆซ้ำเดิมๆแล้วก็เจอคนโกหกอะไรอย่างเงี้ยโอ้ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยพอพูดปุ๊บหยิบไพ่มาอะไรเท่ากับที่เดิมนี่ไพ่ความรักเท่ากับที่เดิมมันหมายความว่า มันวนลูปอืมเพราะคนรักที่เลิกกันไปแล้วอ่ะถ้ากลับมาดีกันอ่ะมันไม่ค่อย work เท่าไหร่เออมันก็จะเจอกับปัญหาเก่าๆนอกจากว่าเราเปลี่ยนความคิดเราได้เราเข้าใจว่าเออเขาเป็นแบบนี้แล้วเราจะไม่เสียใจกับสิ่งเดิมๆที่เขาเป็นปล่อยวางมันได้เออใครจะคบก็คบเถอะทั้งนั้นอ่ะส่วนคนที่โสดก็ยังคงโสดอยู่นะอาจารย์ยังไม่เห็นเพราะว่าเดือนนี้มันมันไม่เจอคนดีอ่ะจะเจอแต่คนที่แบบมันยังไม่ใช่หรือคนที่เข้ามาหาเราเพราะผลประโยชน์ไอ้พวกแบบเนี้ยหลอกให้รักออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นใครที่ยังโสดอยู่ก็คุยเล่นไปก่อนมีใครมาคุยถ้าเหงาก็คุยไปหรือถ้าคิดว่าอยู่คนเดียวแล้วไม่เหงาอะไรอย่างเงี้ยก็อยู่คนเดียวไปก่อนบอกแล้วว่าเดือนตุลานี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่มีสติให้มากๆอืม ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้ว <sighs> เขาบอกว่าระวังเรื่องของ คำพูดคำจาต่อกันเนี่ยแหละมันเหมือนกับว่าไม่ค่อยมีเวลาให้กันหรือพออยู่ด้วยกันแล้วก็จะรู้สึกว่ามันมันเหงาหรือว่ามันทะเลาะกันอ่ะมันจะเป็นเฉพาะคู่ที่แบบอยู่ด้วยกันมานานนะส่วนคนที่เพิ่งจีบเพิ่งคบกันมันไม่มีอะไรพวกนี้อยู่แล้วแต่เขาบอกว่าคนที่อยู่ด้วยกันมานานๆอ่ะมันเบื่อกันอ่ะเออเพราะฉะนั้นก็คือพยายาม เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนแบบ เหมือนต่างคนต่างเหนื่อยอ่ะเอออาจจะยิ่งคนนึงทำงานเยอะคนนึงก็ทำงานเยอะพอมาคุยกันแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมแบบเธอไม่เข้าใจฉันฉันไม่เข้าใจเธอซึ่งจริงๆอาจจะไม่มีใครผิดก็ได้มันก็เหนื่อยด้วยกันทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยมันก็กลายเป็นว่าหรือว่าบางคนอ่ะงานส่วนตัวก็เยอะแล้วต้องมาช่วยงานแฟนอีกอย่างเงี้ยก็กลายเป็นว่าทะเลาะกันในเรื่องเรื่องแบบเนี้ยเออเรื่องของการหาเงินเรื่องของการทำงานด้วยกันต้องช่วยเหลือกันเพราะฉะนั้นอ่ะใช้คำพูดด้วยการระมัดระวังแล้วกันเนาะบางทีคำพูดที่เราพูดไปแล้วอ่ะตัวเราอ่ะไม่ได้คิดอะไรขนาดนั้นแต่คนที่เขาฟังเขาเจ็บซึมลึกมากเลยอะไรอย่างเงี้ยเออเพราะฉะนั้นก็คือ อย่าพูดอะไรให้คู่ของเราเสียใจเลยถ้าไม่ได้คิดจะเลิกกับเขาอะแต่ถ้าคิดแบบโอ๊ยเบื่ออยากเลิกแล้วก็เอองั้นก็พูดไปเถอะก็เลิกไปเลยจบจะได้ไม่ต้องมานั่งทะเลาะอะไรกันเดิมๆไงแต่ถ้ายังรู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้ยังดีกับเราอยู่เลยที่ผ่านมาข้อเสียก็มีก็จริงแต่ข้อดีก็มีแต่ก็อย่าลืมว่าเราก็มีข้อเสียเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็คือช่วยกันประคับประคองดีกว่าแต่ถ้ามันไม่ไหวจริงๆก็เลิกเถอะดีกว่าแบบว่านอกใจมีคนอื่นอะไรแบบนี้เนาะเนี่ยเขาบอกว่าชีวิตนี้มันสั้นเพราะฉะนั้นน่ะคิดจะทำอะไรคิดจะพูดอะไรอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องระวังคำพูดตัวเองด้วยแต่ว่าอะไรที่อยากทำก็ทำไปเลยอะไรที่หมายความว่า บางสิ่งบางอย่างที่อยากทำมาตั้งนานแล้วแล้วไม่ได้ทำสักทีอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อยๆวางแผนก่อนแล้วก็ให้เริ่มทำอ่ะอาจารย์ว่าหลังตุลาเนาะคนเกิดวันจันทร์ถึงจะเริ่มทำอะไรได้เดือนนี้เหนื่อยหน่อยแต่ว่ามันก็จะผ่านไปได้เหมือนทุกๆเดือนนั่นแหละเอออย่าเพิ่งตายแค่นั้นแหละเพราะตายแล้วก็ทำอะไรไม่ได้แล้วไงเพราะฉะนั้นก็อยู่สู้กันต่อไปก่อนเดือนนี้บูชาอะไรดีเขาบอกว่าให้ไปปิดทองพระพุทธรูปไหว้เจ้าแม่กวนอิมที่ศาลเจ้าจีนเออแล้วมันจะช่วยกันเรื่องของเนี่ยลมเพลมพัดกันเรื่องของสิ่งไม่ดีความไม่สบายใจต่างๆมันก็จะกลับมาดีขึ้นเนาะเนี่ยไหว้เจ้าแม่กวนอิมเจ้าแม่กวนอิมพันมือที่ไหนก็ได้ search เอาเออแล้วก็เรื่องของการเนี่ยปิดทองที่พระ แล้วก็ฝนตกน้ำรั่วอีกแล้ววันจันทร์เป็นอะไรกับน้ำแล้วก็ระวังเรื่องของอะไรอะไรที่เป็นองค์ที่บ้านแล้วกันลองดูซิว่ามันชำรุดเสียหายอะไรไหมเนาะอะไรองค์ไหนที่ชำรุดเสียหายก็ต้องเอาไปซ่อมนะเอาไปซ่อมไปทำหรือไม่ก็หาที่ไว้ท่านนะเออหรือว่าตรงไหนมีน้ำรั่วน้ำอะไรหรือเปล่าหรือว่าองค์ไหนแบบว่าอาจารย์เห็นองค์หักอะไม่รู้องค์อะไรเนาะลองดูที่หิ้งตัวเองดีๆหรือว่าใครมีศาลพระภูมิอะลองดูซิว่าบริวารนางรำอะไรอย่างเงี้ยมีแตกหักเสียหายหรือเปล่าอาจจะต้องถึงเวลาเปลี่ยนแค่นั้นแหละเออที่จะไปไหว้ก็เนาะพระแม่กวนเจ้าแม่กวนอิมพันมือหรือพระแม่กวนอิมพันมือแล้วแต่จะเรียกนะแล้วก็ปิดทองที่พระเนี่ยก็จะแก้ปัญหาอุปสรรคต่างๆได้อย่าด่าใครอย่าแช่งใครจำไว้นะคนเกิดวันจันทร์อย่าคิดอะไรไม่ดีกับคนอื่นเลยให้อโหสิกรรมทำบุญแล้วก็อโหสิกรรมให้เจ้ากรรมนายเวรไปเดี๋ยวมันก็จะกลับร้ายกลายไปเป็นดีคนที่มีเขาเรียกว่าอะไรมีกรรมต่อเราอ่ะเดี๋ยวเขาก็ถึงเวลาก็ไปจากเราเองเนาะอีกเรื่องนึงที่คนเกิดวันจันทร์ต้องระวังนะมันมีเรื่องเกี่ยวกับพวกคดีความสถานีตำรวจโรงพักอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะมาจากนี่ก็ได้ที่บอกว่าอาจจะแค่แบบซื้อของออนไลน์แล้วโดนโกงหรืออะไรแบบนี้หรือถ้าอย่างหนักเลยก็คือมีเรื่องเกี่ยวคุกตารางอ่ะบริวารลูกหลานอะไรอย่างเงี้ยก็ให้ระวังตรงนี้ให้ดีเหมือนที่บอกว่าเซ็นเอกสารเซ็นสัญญาอะไรอ่ะระวังจะเกิดคดีความขึ้นหรือใครที่มีคดีความอยู่แล้วอ่ะมันยังไม่จบไม่สิ้นนะเออเขาบอกว่ามันยังต้องไปศาลอยู่ยังคงต้องติดต่อตำรวจตำรวจอะไรอยู่อะไรอย่างนี้นะก็อ่ะประมาณนี้เป็นกำลังใจให้คนเกิดวันจันทร์ขอให้โชคดี พระแม่อุมาเทวีอวยพรทุกท่านสวัสดีค่ะ